ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะก้องซดค่ะ
สวัสดีครับ พชร์มูนะครับวันนี้เราไปญี่ปุ่นกันอีกอะ
ค่ะ ใช่ยกมาที่นี่เลย
ใช่นะเพราะว่า
ในสตูของเรา
ใช่เราก็ไปกินอาหารญี่ปุ่นกันเพราะว่าพี่ไปกินไปอาหารญี่ปุ่นบ่อยนะแต่นี้เราไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นแล้ว
ใช่ค่ะ ญี่ปุ่นเลยเพราะว่า
นี่แหละ39สุขุมวิท 39นะเป็นร้าน
ใช่ใจกลางเมือง KOME KOME
KOME KOME นะครับเพราะว่าเป็นร้านที่แบบเขาเรียกอะไรข้าวปั้นมาอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ ข้าวปั้น
ข้าวปั้นญี่ปุ่นห่อสาหร่ายนะคือคนญี่ปุ่นบอกต้องร้องว้าวคนไทยยกนิ้วให้นะครับเพราะว่าเป็นญี่ปุ่นแท้ๆนะครับร้านดังเป็นไวรัลเปิด
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
24 ชั่วโมง่
ใช
นะครับแล้วก็
เปิดทั้งวันทั้งคืนเลย
อยู่ใจกลางเมืองนี่เองสุขุมวิท 39นะฮะก็ขอต้อนรับคุณลิซ่าเจ้าของร้านและคุณก้อยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ต้องให้อธิบายนิดนึงดีกว่าว่าแบบโอนิกิริเนี่ยระดับพรีเมียมเนี่ยที่ใช้วัตถุดิบทั้งหมดของญี่ปุ่นเนี่ยมาไว้ที่ร้าน KOME KOME เนี่ยคือเป็นยังไงบ้าง
อืม
โอ้ถึงได้นำเข้ามาเลย
ก็เหมือนเจ้าของร้านเหมือน
พูดดังหน่อยไหมคะ
เจ้าของร้านเหมือนเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมคะเขาก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
เหมือนแบบว่า ขายดีอะค่ะข้าวปั้นของที่ญี่ปุ่นคือจะขายดีมากเหมือนแบบ popular อะไรเงี้ยค่ะ
อืม คือเขามีร้านอยู่แล้วที่ญี่ปุ่น
ที่ญี่ปุ่นไม่มีร้านค่ะแต่
อ๋อ
เหรอ
เหมือนแบบว่าที่ญี่ปุ่นเอาตัวอย่างมาจากญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือที่
ใช่แล้วก็มาเปิด
คืออยากให้
ญี่ปุ่นน่ะ
ในไทยใช่ใช่ใช่
คนไทยได้กินเหมือนญี่ปุ่นแท้
คนน่ะคนชอบกินข้าวปั้นกันอยู่แล้วไงที่ญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
ๆมันอยู่ท้อง
น่ะแล้วเขา
ใช่ใช่ค่ะ
ด้วยเนาะ
ก็ว่าเอ้ยน่ามาทำขายที่เมืองไทยบ้างเพราะว่านี่อุ้ยจุกเลยนะเนี่ยเจอไป
ใช่
ใช่เพราะหลายหน้ามาก
ก้อนหนึ่งเนี่ย เออนะ
ก้อนเดียวก็อยู่เลยก็เลยเหมือนนำวัตถุดิบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือว่าข้าวหรือว่าซุป
เอามาจากญี่ปุ่น
ใช่
ต่างๆญี่ปุ่นเลย
เลย
ใช่ค่ะส่วนมากจะเป็นของญี่ปุ่นค่ะ
ฮะแล้ว สุขุมวิท39มันอยู่ตรงไหนเนาะ
เออ
อยู่ซอยพร้อมมิตรอะค่ะ
ซอยพร้อมมิตรเข้าไปแล้วยังไงต่อ
ถ้าเข้าสุขุมวิทซอย39ไปประมาณ400เมตรแล้วก็เลี้ยวขวาที่ซอยพร้อมมิตรเข้าซอยพร้อมมิตรไปประมาณอีกประมาณ400เมตรจะเจอสี่แยกเล็กๆอะค่ะแล้วก็จะเป็นซอยเล็กๆร้านจะลึกลับนิด
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ อืม
แต่ก็คือถ้าเกิด
นึง
search
search ใน Google มีเลยใช่ค่ะ
เข้าไปก็คือเจอเลย
เออแล้วก็ไปตามไม่นั่นไง
พิมพ์ชื่อร้านได้เลยค่ะ
เจอแน่นอนไปตาม
ใช่ค่ะ
map เลยเพราะร้านเป็นไวรัลดังมากในโซเชียล
อืม ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
เออ
แต่ทีนี้นี่เจ้าของร้านนี่คุณลิซ่านี่คือเป็นคนญี่ปุ่นแท้ๆเลย
ค่ะ
เพิ่งมาอยู่ไทยกี่ปีคะ
อืม
2 ปีค่ะ
2 ปี
ค่ะ
อืม
ชอบไหมเมืองไทย
ชอบมากค่ะ
โอ้โห
ชอบคนญี่ปุ่นรักคนไทย
แล้วคนไทย
อ่ะทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อยแล้วเออทักทายนี่ท่านผู้ชม
อ่า
อะคนนี้ชื่อว่าอะไรสวัสดี
เป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อย
こんにちはสวัสดีค่ะ
อ่า
น่ารักน่ารัก
นะ นะ
นะอันนี้คือคุณลิซ่า
อ่ะแล้วทำไม KOME KOME โคเมโคเมะนี่คืออะไรชื่อแปลว่าอะไร
เออ
ชื่อ
KOME KOME
โคเมะคือข้าวค่ะข้าว
อ๋อข้าว
อ๋อแปลว่าข้าว
ใช่ค่ะแปลว่าข้าวค่ะ
ก็เลยตั้งนำมาตั้งเป็นชื่อร้านแล้วจุดเริ่มต้นทำไมถึงมาเปิดร้าน KOME KOME คะเนี่ย
ก็
ก็เขาบอกแล้ว
ตาม
เอาบอก
ใช่
ไงว่า
เลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เจ้าของร้านเขา บอกว่าชอบทานข้าวปั้น เขาถามไปแล้วก็
ใช่
โดนอีกแล้ว
ถามอีกอีนี่ เขาว่าชอบข้าวปั้นเขาก็เลยอยากให้คนไทยได้กินของอร่อยอร่อยโชว์ฝีมือกันอะไรอร่อยอร่อยนอกจากนั้นเขาก็
ทำไมถึงแบบ เออ เออ
เออเขาจะข้าวปั้นเนี่ยเป็นหลักใช่ไหมแล้วก็
ใช่
ใช่ค่ะ
มีเมนูอื่นๆนะเออเมนูอื่นคือเขาบอกว่าคนไม่คนนี้แปลว่าข้าวใช่ไหม
ข้าวเมื่อกี้
ค่ะ
นะแล้วก็มีเมนูอื่นๆอย่างเช่นไก่คาราเกะ
ใช่คาราเก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เมนูอื่
ะ
นี่
นเนาะ
ใช่ค่ะนี่จะเป็นพวกท็อปปิ้งค่ะ
เมนูอื่นไก่คาราเกะใช่ไหมเขาเรียก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไก่คาราเกะป่ะ
ใช่คาราเงะ
คาราเกะ
แล้วก็นี่ พูดไม่อะไรนะ
ทาโกยากิ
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 ก็จะมีเป็นไส้ต่าง
ใช่แล้วก็นี่
ๆเมนูเส้น
ไม่ใช่เขาเรียกอะไรวะ
อันนี้อะไรคะเนี่ย
ยากิโซบะ
ยากิโซบะ
อายากิโซบะ
ใช่ค่ะ
นะเขาก็ขายเป็นก้อนๆขายเป็นเซตๆสดใหม่ทุกวันปั้นกันทั้งวัน
อ่า อ่า ปั้นกันทั้ง
ใช่
24
วัน
ใช่
ชั่วโมงไม่ต้อง
เลย
ใช
นอนนั่ง่ปั้นกันอยู่นั่นแหละ
เอออันนี้คือน่ากินมากสโลแกนร้านก็มีด้วยใช่ไหมคะสโลแกน
นะฮะแล้วก็ จะเป็น
ก็
ร้านก็คือสดใหม่ใหญ่ทุกคำ
สดใหม่ใหญ่ทุกคำใหญ่มาก
ใช่และที่สำคัญคือเกลือเนี่ยมาจากโอกินาวาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือวัตถุดิบเขาทุกอย่างเนี่ยนำเข้าจากญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่นหมดเลยโอ้โ
ค่ะส่วนมากจะเป็น
ใช่มีน้ำ
ห
ญี่ปุ่น
ซุปเขาเรียกซุปอะไรนะน้อง
ทงจิรุซุปค่ะ
ซุปอะไรวะที่เขากินกันอ่ะ
มันคล้ายๆแต่ธรรมดาเราจะชินกับมิโซะเนาะ
อ่าจะคล้ายๆมิโซะอะค่ะ
เออ
ค่ะแต่รสชาติมันจะไปทางไหนคะถ้าเกิดน้ำซุปของที่ร้าน
ค่ะค่ะจะคล้าย ก็ถ้า
ครับแล้วก็มี
มันรสชาติกลางๆเหมือนคนไทยทานได้ค่ะจะไม่ค่อยแบบไปทางสไตล์ญี่ปุ่นเยอะอะค่ะ
อ่ามี
ใช
คือจะเป็น
่
แบบมีปลาแห้งด้วยมีอะไรด้วยไหมฮะ
มิโซะ
เนี่ยวันนี้เขานำมาเยอะเลย
ปลาแห้งเนี่ยจะไม่มีค่ะจะเป็นซุปหมู
อืม
เดี๋ยวเราช่วงหน้าเรามาชิมกันแต่ช่วงนี้เราต้องมาบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่างานลิ้นติดโปรแฟร์วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับที่เซ็นทรัลนครสวรรค์ชั้น
ใช่ วันสุดท้ายแล้ว
G ครับงานนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดายิ่งใหญ่กว่าครั้งไหนๆนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
กับมหัศจรรย์ความอร่อยสุดหลากหลายลิ้นติดโปรแฟร์นะครับ
ค่ะ
ที่รวมทั้งหมด80ร้านเด็ด
เยอะมาก
พันเมนูครบทุกเฉดของรสชาติสีสันจัดจ้านนะครับอร่อยจัดเต็มในทุกราคาสบายกระเป๋าทุกร้านมีโปรโมชั่นพิเศษจัดเต็มเพื่อสายกินนะฮะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วไปเดินเล่นกันไม่รู้จะไปไหนดูรายการเราจบก็ไปนู่นเลย
ค่ะ อืมก็คือต้องไปเลย ใช่
เซ็นทรัลนครสวรรค์ไปหาของกินที่ลิ้นติดโปรแฟร์นะฮะเรื่องอร่อยคืองานของเรา
ค่ะ จริง
เรื่องอร่อยคืองานของเราที่ไว้ใจได้อย่าลืมไป
อ่าก็คือนี่ค่ะ
นะครับเดี๋ยว
แม่งานใหญ่นะพี่ก้องเนาะ
ใช่
จัดเสิร์ฟไปถึงนู่นเลยไม่ใช่กรุงเทพอย่างเดียวนะคะตะเวนไปทั่วเลยนะคะตอนนี้ไปอยู่ที่นครสวรรค์แล้วใครว่างก็ไปกันได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราเบรกสักครู่ช่วงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่า
ข้าวปั้นเนาะ
โดเมะโคเมะโคเมะโดเมะอะไรอ่านว่าอะไรนะ
เออ KOME KOME ค่ะ
KOME KOME มีอะไรน่าชิมบ้างตอนนี้เบรกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
เออ ค่ะ ค่ะ ก้องซด
พชร์มู ตอนนี้เราอยู่กับร้าน KOME KOME เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ติดต่อหน่อยนะฮะใครสนใจติดต่อสั่งไปทานที่บ้านได้นะครับถ้าอยู่ใกล้เคียงสุขุมวิททางร้านเขาจะไปจัดส่งเองแต่ถ้าอยู่ไกลหน่อยก็ติดต่อได้
เออ
Delivery ที่ LINE MAN แล้วก็ GrabFood นะฮะ
ใช่ส่ง 24 ชั่วโมงเลยนะ
เบอร์ขึ้นเนี่ย ใช่ 0955611110 นะฮะหรือ
อ่า 516นะคะ
เอาใหม่
095อ่า
095 516 1110 หรือว่าที่ขึ้นอยู่หน้าจอสแกน
เออ หน้าจอเลย
QR Code สั่งไปทานได้24ชั่วโมง
ใช่
ดึกดื่นยังไงเขาก็ส่งเขาไม่นอนปั้นข้าว
ส่ง เดลิเวอรี่ก็ปั้นกันทั้งคืนเลยแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นให้กับรายการของเราด้วยนะคะก็คือว่าถ้าเกิดไปทานที่ร้านและแจ้งว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูนะจะได้รับนะคะเป็นซุปหมูพงจิรุฟรี1ที่ต่อ1ท่านเลยถึง
นะฮะ
ใช่ค่ะ
สิ้นเดือนมิถุนายนนี้ค่ะก็เหลืออีกตั้งแบบ2อาทิตย์อะไปทานได้เลย
นะก็โทรไปเข้าไปไลน์ก็ได้ไลน์ก็มี KOME KOME นะฮะหรือว่า Facebook ก็
อ่า
Club Rice Ball KOME KOME
อ่า
TikTok ก็เนี่ยอะไร KOME KOME
ใช่เพราะดังมากเลยในโซเชียลแต่วันนี้พี่
ใช่ค่ะ
ใช่
พศมาอยู่ด้านหน้าของเราแล้ว
แล้วเดี๋ยวคนก็สงสัยว่าอยู่สุขุมวิท
อ่า
39 อยู่ในซอยพร้อมมิตรนะฮะก็ไปเลยเปิด
อ่า
24 ชั่วโมง
search เข้าไปได้เลย
อ่ะ อะไรนะ ถ้าแบบผ่านไลน์เนี่ยส่งผ่านไลน์เนี่ยเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง
2 ทุ่มค่ะ
20 2 ทุ่ม
อ่า 2 ทุ่มก็คือทางร้านส่ง
ใช่ค่ะอันนี้จะมีแอดมินตอบช่วง10 โมงถึง2 ทุ่ม
แต่แล้วเวลาถ้าบอกเขาอยากกินตอนเที่ยงคืนน่ะ ส่งไหม
ก็จะอันนั้นจะเป็น LINE MAN กับ Grab ค่ะใช่
อ๋อ LINE MAN กับ
คือ 24
ถ้าหลัง
Grab
ชั่วโมงเลย
จากสองใช่ถ้าหลังจาก2 ทุ่มไปก็จะเป็น LINE MAN กับ Grab ก็ได้
เป็น LINE MAN กับ Grab อ่ะ
โอ้โหปังมาก
แล้วก็ 24ชั่วโมง
โทรเข้าไปหรือสแกน QR code อ่ะมาดูดีกว่า
ใช่
อะไรที่ขายดีสุดในนี้
อะไรขายดีสุดข้าวปั้นนะคะที่แบบดังๆเลยคนชอบสั่งเยอะเลยคุณลิซ่า
ข้าวปั้นอันไหน คนชอบทานเยอะอันไหน
ก็
ก็ตอน
แซลมอนอิกุระค่ะ
แซลมอนอิกุระ
ไหนอันไหนทโมอิกุระอันไหน
อันนี้ค่ะ
นี่
อ๋อตัวที่เป็นแซลมอนแล้วก็เป็นไข่สี
อ๋อ
อันนี้เป็นแซลมอนกับ
ส้มๆอะค่ะ
อ่า
ไข่แล้วนี่คืออะไร
อีกอันนึงเป็นไซเมนไตโกะโอบะ
ย่าง
เมนไตโกะย่างเป็นไข่ปลาย่างกับ
ไข่ปลาย่
เป็นไข่ปลาย่าง
ใบโอบะใช่ค่ะ
าง
แต่หน้าต่างๆเนี่ยเขามาโชว์ตรงนี้ละตรงนี้เนี่ยที่ขายดีๆนี่คืออันนี้อะไรคะเนี่ย
นะครับ
อันนี้เป็นไข่ดองค่ะ
ไข่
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 แดง
ดอง
แดงดองซีอิ๊ว
ร้านนี้คะ
เป็นไส้ท้องปลาแซลมอนค่ะ
โอ้ร้านนี้ละคะ
ซูจิโกะเป็นไข่แซลมอนสีแดงอะค่ะ
โอ้น่ากินมาก
ใช่
อ่ะพอแล้วพอแล้วอธิบายหมดทุกอย่างเดี๋ยวไม่ได้ชิมอ่ะชิมเลยเธอชิมเลย
อ่ะ ไม่ชิมมาชิมดีกว่าหิวแล้วอ่ะ
ราคาเริ่มต้นที่ 50 บาทใช่ไหม
ถูกมาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกมากแล้วก้อนเท่ายักษ์เท่ามารเลยสั่งไปนั่งกิน
<laughs> ใหญ่มากหนูขอชิมมาหน่อยอันนี้ขายดีใช่ไหม
ใหญ่เลย ข้าวก็เป็นข้าวญี่ปุ่นใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ข้าวญี่ปุ่นแท้ๆเลย
ใช่ใช่ค่ะ
คืออยู่ท้องมากพี่โพสดูสิใหญ่มากแล้วถ้าเกิดคนที่แบบว่าโทรมาสั่งจัดลงจัดเลี้ยงหรือว่าแบบวันโกนวันเกิด
รสชาติญี่ปุ่น ใช่
ได้ค่ะ
อะไรรับส่งหมดเลย
ได้ค่ะ
ใช่ไปส่งวันเกิดใครรับจัดเลี้ยงตามงานก็ไปปั้นเป็นข้าวๆคือสั่งไปให้แขกกินเนี่ยมันกินก้อนเดียวอิ่ม
อ่า อิ่มเลย
เราก็คุ้มนะ ไม่ต้องไปเลี้ยงอย่างอื่น
ไม่ต้องเลยค่ะอย่างเดียว
นี่อันนี้อะไรน้อง
เออ
สแปมค่ะ
สแตม
สแปม
เป็นข้าวมีไข่แล้วก็มีหมูอยู่ข้างบน
ไข่แล้วก็เป็นหมูแผ่นใช่ค่ะ
อืม อร่อยอ่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เหมือนกันที่ญี่ปุ่นเลยอ่ะแล้วข้าวก็มีรสชาติแล้วไส้ไม่ได้มีแค่ตรงด้านบนนะคุณผู้ชมด้านในเนี่ยปิ้นไปหมดเลย
ก็ พอส่งให้กล้องเขาดูเสร็จ
นี่
พูดแล้วก็
นี่เห็นไหมอ่ะ
เขาจับไม่ทัน
เห็นไหมคะเออ
นะครับ ก็โทรไปเบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอแล้ว
อืม
นะฮะนอกจากนั้นก็ยังมีอาหารอีกหลายอย่างมาหรือมีเฉพาะข้าวปั้น
ก็จะมีข้าวปั้นเน้นเป็นหลักแล้วก็จะมีท็อปปิ้งพวกไก่ทอดกุ้งทอดไส้กรอกอะไรพวกเนี้ยค่ะใช่
ไก่คาราเกะไอ้นี่กุ้งทอดอะไรไม่มีข้าวแกงกะหรี่
แกงกะหรี่ไม่มีค่ะ
ไม่มี
อืม
ใครอยากกินข้าวปั้นก็ไปโคเละโคเมะโคเมะนะฮะสุขุมวิท
อืม
39 ซอยพร้อมอะไรนะ
พอมิตรค่ะ
หอมมิด
พร้อมมิตรนะฮะเปิด 24 ชั่วโมง
นี่น่ากินมาก ใช่
สั่งไปกินที่บ้านก็ได้
อยากชิมเมนูอื่นด้วยอ่ะเมนูอื่นอยากชิมไหม
อ่ะ นี่ไง
อืม สแปม
สแปมค่ะ
เขาอยู่แผนกกินนะเพราะเขาไม่ค่อยได้กินอยู่ ถ้าไม่ได้มารายการนี้ก็ไม่ได้กินข้าวทั้งวัน
<laughs> อิ่มไปถึงไหนตอนไหนเลยอ่ะก้อนหนึ่งนี่ถูกมากเลยนะคะแล้วก็อยู่ท้องเลยเหมือนทานข้าวได้
ใช่
ใช่มีเอาแบบกลับบ้านด้วยอันนี้เดินอย่างนี้ทำไม3ก้อนนี่คือ
ง่ายเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นเซตค่ะ
เป็นชุดเหรอครับ
ถ้าเป็นทานที่ร้านก็จะมีแบบเป็นเซตแล้วมีซุปให้แล้ว
ใหญ่มาก
นี่เป็นเซตนะนี่เป็นเซตนะกินคนเดียวเหรอ3ก้อนเนี้ยตายนะ
ก็เป็นผักดองใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกค่ะจะมี3ก้อนแล้วก็2ก้อนค่ะ
คือไปกันแบบครอบครัวก็ได้เพื่อนฝูง
ใช่ค่ะ
นั่งเมาส์กันคุยกันไม่เปิดด้วยเนาะเพราะว่าทานง่ายมาก
เออ วัตถุดิบเขามาจากญี่ปุ่นเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ที่สำคัญข้าวก็มาจากญี่ปุ่นไม่ใช่เอาข้าวไทยไปห่อมั่วๆนะ
ใช่ ไม่ใช่เลยรสชาติดีเลย
สาหร่ายเขาก็มาจากญี่ปุ่น
นี่ขนาดเกลือนี่ยังเอามาจากโอกินาว่าเนี่ยเกลือจากโอกินาว่านี่จุดเด่นเป็นยังไงคะ
คือเกลืออันนี้เขาจะอุดมสมบูรณ์เหมือนมีแร่ธาตุเยอะกว่าเกลืออื่นๆนะคะ
เขามีแร่
โอ
แร่ธาตุเยอะกว่าใช่
ธาตุเยอะกว่าแล้วก็ที่ญี่ปุ่นเขาแบบ มีภูเขาไฟนะแร่ธาตุเยอะ
เออ ได้ธาตุเยอะได้ธาตุเยอะพี่พลไปชิมหน่อยล่ะ
ไม่คือแบบว่าตอนนี้ลดความอ้วนอยู่ถ้าฉันเจอก้อนหนึ่งไปฉันอยู่ถึง
โอ้โห
อาทิตย์หน้าเลยนะถ้าก้อนนี้เข้าไปอ่ะ
<laughs> ใหญ่มากแต่ทางร้านนี่มีรวมๆแล้วกี่หน้าคะข้าวปั้น
ประมาณสัก35
35 หน้าใคร
โอ้โห
35 30
อยากกินหน้าไหนก็โทรสั่งได้เลยและที่สำคัญคือราคาเริ่มต้นที่50 บาทใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
โปรโมชั่นด้วย
สูงสุดเท่าไหร่เนาะ
สูงสุดก็จะมีอยู่ประมาณ 105 140ค่ะ
140
สูงสุดคือ140ไปเลือกเอาหน้าที่มันกินหน้าชาวบ้านหน่อยก็เริ่มต้นที่50หน้าแพงๆหน่อยก็
อ่า
140นะแล้วก็สั่งพวกนี้ไปกินได้
ใช่
อะไรเนี่ย ยากิโซอะไรนะ
ทาโกยากิค่ะ
โคโกยากิยากิโซบะ
ทาโกยากิ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ไก่ทอดคาราเงะ
ไข่ทอด
แล้วทางร้านมีโปรโมชั่นด้วย
คาราเกะใช่โปรโมชั่นสำหรับแฟนๆรายการคือถ้าไปเนี่ย
ย้ำโปรโมชั่นอีกทีหนึ่ง
ฟรีหนึ่งที่คือซุปหมูทงจิรุนะต่อหนึ่งท่านถ้าเราซื้อข้าวก้อนหนึ่งเขาก็แถม
อ่า
ใช่ค่ะ
ซุปหมูให้
ใช่ค่ะถ้ามาจากรายการใช่ค่ะ
ก็คือซุปอันนี้เลย
ใช่ถึงสิ้นเดือน
ซุปอันนี้เลย
ใช่ค่ะ
มิถุนายนจะบอกมารายการมาจากรายการก้องซดพชร์มูนะยังไงก็ฝากด้วยอยู่พร้อมมิตรนะฮะสุขุมวิท
ค่ะ
39อ่ะเราต้องบอกว่าข้าวปั้นร้าน KOME KOME อร่อยจนต้องกราบนะฮะมอบป้าย
อ่า กราบเลยค่ะ ให้คุ้มมากนะคะสั่งตรงจากญี่ปุ่นเลย
มา แน่นแน่น
ขอบคุณค่ะ
การันตีความอร่อยจากรายการก้องซดพชร์มูนะคะมีหลายหน้ามากรีบโทรไปเลยนะครับช่องทางการติดต่อขึ้นอยู่ทางหน้าจอแล้วคุณผู้ชมอะไรที่แปลกใหม่นะครับหากินได้ในบ้านเรานี่เองนะครับเมืองไทย
ท่านถ้าอยากกินหน้าอะไรนะนึกไม่ออกก็นึกถึงหน้าอีก ชื่ออะไรนะ
<laughs> มาวิน
มาเวนอ๋ออ่ะช่วงนี้ต้องเบรกนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีของดีของเด็ดของเลิศๆมาฝากกันห้ามพลาดนะครับพักสักครู่ครับ
<laughs> ยืนกันตั้งนาน ค่ะ
ก้องซดพชร์มู